รับบทเป็นดาราสาวท่านหนึ่งนะครับสำหรับเจเจนุศรา ต้อมคำหลังจากที่ทำการแข่งขันในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียไดมอนด์ฟู้ดเจอกับสโมสรของมองโกเลียผลการแข่งขันก็คือสโมสรไดมอนด์ฟู้ดชนะไป 3-0 เซตต้องไปวัดต้องไปตัดสินกับสโมสรของจีนในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันโอ้โห เจเจนุศรา ต้อมคำ feeling เหมือนดาราท่านหนึ่งเลยจบเกมปั๊บเหล่าบรรดาผู้เล่นนักกีฬาของสโมสรมองโกเลียก็เข้ามารุมล้อมขอถ่ายรูปด้วย แม้กระทั่งโค้ชก็ขอถ่ายรูปด้วยเช่นกันโด่งดังพลุแตกไม่ธรรมดาจริงๆนะครับใครๆก็รู้ว่านุศรา ต้อมคำระดับโลกแค่ไหนนะก็ดาราสาวท่านหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามรับชมการแข่งขันรอบสำคัญบิ๊กแมตช์ระหว่างสโมสรไทยไดมอนด์ฟู้ดเจอกับสโมสรของจีนซึ่งไดมอนด์ฟู้ดต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนะครับถ้าแพ้มาก็ต้องไปลุ้นจัดอันดับ 5 6 7 8 เลยทีเดียวเป็นแมตช์ที่น่ารับชมเป็นอย่างมากเลยนะแอดมินเองก็รอรับชมแบบตื่นเต้นนะครับโอเคนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ